ไอติมรักเกษตรสวัสดีครับวันนี้พาทุกคนมาเปลี่ยนกระถางต้นหอมเลยครับผมหอมบัวเลยของเรา หลังจากที่กระถางที่เรา อ่าเขาเรียกอะไรชำบัวเลยครับผมตอนนั้นผมชำอยู่ประมาณกระถางหนึ่งเง่าหนึ่งหรือว่า สองอันครับผม ตอนนี้มันเขาเรียกอะไรรากมันออกมาแล้วครับผม ค่อนข้างที่จะยาวออกมาทะลุแล้วก็หาอาหารไม่ค่อยได้แล้วก็มีความร้อนทำให้ใบของเขาเหี่ยวแห้งลงเดี๋ยวผมให้ดูครับ อันนี้รากเขาเริ่มโผล่ออกมาในลักษณะแบบนี้แล้วครับผมเราจะต้องเปลี่ยนกระถางให้เขาเพราะว่า ดูจากโคนครับผม เนาะ มันจะมีความร้อนอยู่ตรงนี้ ซึ่ง บางทีเราปลูกพืชผักในลักษณะแบบนี้ ถ้าเป็นกระถางที่เป็นดินเผามันจะดีช่วยเก็บความ ช่วยไม่ให้ความร้อนเข้าไปในรากครับผมแต่ว่า กระถางแบบนี้มันมีข้อดีอย่างหนึ่งคือมันถูกแล้วก็ที่สำคัญอายุการใช้งานยาวนานครับผมเนาะ ถ้าเราเทียบกับกระถางดินแล้วกระถางดินจะแพงกว่าแล้วก็อายุการใช้งานก็เหมือนเหมือนกันขึ้นอยู่กับการถนอมรักษาครับผมเนาะ วันนี้จะมาเปลี่ยนอยู่ประมาณ สี่ห้ากระถางมีตัวเล็กอีกตัวหนึ่งครับผมจริงๆมันต้องได้หกกระถางแต่ว่าเราต้องดูดินเราก่อนว่า มันจะพอไหมครับผมเนาะเพราะว่าอันเนี้ย มันก็จะต้องจำเป็นและต้องเปลี่ยนผมจะเปลี่ยนไซส์ที่ใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึงครับผมเนาะ อยู่ประมาณนี้แล้วก็มีกระถางใบใหญ่อีก สักสองกระถางครับผมเนาะ ตัวนี้ก็ต้องเหมือนกันด้วยครับ ไหนถ้าค่อนข้างเยอะครับผม ไซส์นี้ก็ต้องเปลี่ยนด้วยครับผม นะครับใบมันจะย้อยออกมาตลอดครับผมถ้าเราไปเตะๆมันมันจะร่วงลงมาเพราะว่าหนึ่งคือ กินน้ำเยอะ สองอาจจะมีความร้อนที่เผาอยู่ทำให้ใบมันลักษณะเป็นเหี่ยวๆด้วย เราจะต้องเปลี่ยนแล้วครับผมกระถาง โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่ม เปลี่ยนกระถางกันก่อนครับผมเริ่มจากหาดินก่อน ขยับกล้องนิดนึงนะ ลองดูครับ อ่าที่ผม กล่าวไว้คลิปก่อนเนาะผมจะใช้กระถางใบใบขนาดกลางครับผมเนาะ ในการเปลี่ยนก็คือผมจะเอาต้นนั้น ตัวที่อยู่ประมาณ ห้าหก ต้นครับผมใส่ลงไปทางใหญ่แล้วก็ กระถางใบขาวก็จะเล็กลงมานิดนึงครับผมเนาะ ดูแล้วมันจะต่างกันอยู่ตัวนี้จะนี่เล็กกว่านิดนึงครับผม ก็ไม่เป็นไร เพราะว่าถ้ามันแตกกอขึ้นมาเยอะๆผมก็ต้องแยกออกมาเพราะว่ากระถางไซส์นี้น่าจะเหมาะสมที่สุดเนาะถ้าว่าใหญ่เกินไปผมลองดูแล้ว รากของเขามันก็ยังจะลึกไม่ถึงครับผมตัวนี้มันจะเหมาะสำหรับ หาอาหารได้ครับผมเนาะ ก็คือมันยังได้โอเคแหละ อยู่ประมาณหนึ่งครับผมเดี๋ยวมาเริ่มเปลี่ยนกันเลยครับผม ผมจะเอาจากตัวตัวใหญ่ก่อนเลยตัวนั้นครับผม วัดดูก่อนนะครับว่ารากของเขามันจะลงลึกไหม ก็ใส่ดินอยู่ประมาณนั้นอันนี้ผมว่ามันจะน่าจะโอเคใส่ดินก่อนนิดนึงครับผม อยู่ประมาณนี้ครับ โอเคใส่อยู่ประมาณนี้เราก็ลองวัดดูก่อนครับผมว่า นี่ผมว่าน่าจะพอเหมาะเลยครับผมเนาะแล้วก็ที่สำคัญคือการถอดกระถางครับผมเนาะ ก็พยายามซอฟที่สุดเพราะว่ามันจะมีรากเนี่ยที่เขาเดินออกมาเลยเราจะต้องเปลี่ยนเขาครับผม ถ้าเรามีปุ๋ยคอกเราก็เติมปุ๋ยคอกได้แต่ว่า ผมยังไม่ใช้ก่อนเพราะว่าผมใช้ขี้วัวแต่ก่อนมันไม่ค่อย work เท่าไหร่ขี้หมูมันน่าจะโอเคกว่าตอนนี้ผมเปลี่ยนกระถางเลยนะครับ โอ้ดึงยากมาก โอ้โห ครับ ประมาณนี้เหมาะครับถ้าเรามีปุ๋ยคอกก็ใส่ปุ๋ยคอกรอบๆข้างครับผมเดี๋ยวผม ผมมีขี้หมูปนอยู่นิดนึง กับขี้วัวเดี๋ยวลองใส่ดูก่อนที่แรกว่าจะไม่ใส่ครับผม เนาะเดี๋ยวเรามาใส่ดู ใส่อย่างละน้อยนะครับไม่ต้องเยอะ ให้เขามีอาหารครับผมกิน ถ้าใส่เยอะมันจะมีความร้อนแต่ว่าอันนี้ผมหมักไว้เกือบประมาณ โอ้เกือบเกือบปีแล้วนะกระสอบนี้ครับผม ครับ แค่นี้พอครับแล้วก็ใช้ดินกลบ ครับผม อีกนิดนึงฝั่ง โอเคครับดินถุงครับที่เราซื้อมาก็ใช้ดิน โรยๆรอบข้าง <coughs> ขออภัยครับ จริงๆน่าจะช้ำตอนเย็นนะครับผมเพราะว่ารากของเขามันจะได้ไปบอบช้ำครับผม แต่ว่านี่เราไม่มีเวลาก็ ตอนเช้าเลยก็หาที่ร่มไว้ให้เขาครับผม ค้างไว้ก่อน เสร็จครับหนึ่งกระถาง เสร็จไปหนึ่งกระถางครับ แล้วก็เคาะเคาะเขาให้แน่นครับผม ผมใช้ปุ๋ยคอกอีกครับโรยข้างหน้า โอเค เสร็จเรียบร้อยครับได้หนึ่งกระถางครับผม สวยงามครับ ก็จะทำแบบนี้วนๆไปครับผมเนาะ การเปลี่ยนกระถางของเราได้หนึ่งกระถางแล้วผมจะยกมาเก็บก่อน นี่ใบที่สองครับ เดี๋ยวเราจะเอาตัวนี้ใกล้ๆ โอเคครับได้กระถางที่สองครับ เก็บไว้ก่อน ใช้สีขาวครับเบอร์เล็กลงมา เพราะว่ากระถางไม่มี โอเคครับ เสร็จกระถางที่สามครับผม โอเคครับ เสร็จไปหนึ่งกระถาง จับดูดินข้างในมันร้อนมากครับผม ไม่น่ามันถึงแบบยุบๆลง โอเคครับทุกคนเสร็จเรียบร้อยครับ ได้อยู่หกกระถางครับผมเนาะก็เป็นชุดแรกที่ผมชำไว้ครับผม ก็มีกระถางไซส์กลางอยู่สองตัวไซส์เล็กอยู่สองตัวแล้วก็ไซส์กลาง เรียกเป็นเบอร์ก็ได้ครับผมแต่ว่าผมไม่รู้เบอร์ ก็หกกระถางครับสวยงามครับผมก็ช่วงที่เราเปลี่ยนกระถางแล้วรากของเขาอาจจะบอบช้ำอยู่มันกลางวันด้วยมีแสงแดดผมจะพยายามหลบไว้ในที่ร่มก่อนนะครับผม เพราะว่าไม่อยากเอาออกไปสู่แดดครับผมให้เขาตั้งได้อยู่ตั้งตัวได้อยู่ประมาณ สองถึงสาม วันครับผมมันถึงจะตั้งตัวได้ครับผมกอที่ให้ดูอยู่นี่คือเป็นกอตัวใหญ่สุดครับผม มันจะมีการแตกกอออกมาอยู่ประมาณห้าลำต้นครับผม จากปกติผมชำอยู่ลำต้นเดียวครับตัวนี้ผมจำได้เลย ก็สวยงามครับ ถือว่าผมยังรักษาตัวนี้ไว้ได้อยู่ ข้อดีของตัวพันธุ์ไม่มีดอกคือปลายใบเขาจะไม่ได้ไหม้เยอะขนาดนั้นถ้าเป็นตัวพันธุ์มีดอกมันจะไหม้ลงมาเหมือนกับฟางข้าวเลยครับผม ลองสังเกตดูอาจจะเป็นที่พันธุ์ของเขาด้วยหรือว่าการใช้สารอาหารไปบำรุงตัวก้านดอกต้นดอกลำต้นดอกลำลำดอกอะไรต่างๆใบมันของเขาก็เลยโทรมไปด้วยครับผมแต่นี่เขาไม่ได้ออกดอก จะมีใบอยู่ตลอดก็ ไม่ต้องดึงสารอาหารไปเลี้ยงส่วนใดส่วนหนึ่งก็ขึ้นอยู่กับใบอย่างเดียวสังเคราะห์แสงครับผมเนาะ ถ้าท่านใดมีดินที่เป็นจอมปลวกหรือว่าดินริมโขง ตากแห้งหรือดินที่เราหมักดีๆครับผมไม่จำเป็นต้องไปซื้อดินถุงมาครับผม ดินตัวนั้นดีที่สุดเพราะว่ามันจะมีพวก สารอาหารจากธรรมชาติ เราไม่ต้องเกิดการหมักเยอะแค่ย่อยดินลงไปแล้วก็ใช้งานได้เลยครับผมเนาะ เดี๋ยวผมจะเอาไปเลี้ยงไว้ในที่ร่มขันครับผมประมาณสักสามหรือสี่วันผมจะเอาออก แดดเหมือนเดิมครับผมช่วงนี้ก็ ชะลอเขาไว้ก่อนเพราะว่าเราจับดูจากด้านข้างมันจะมีความร้อนมากลองสังเกตดูต้นผักแป้นของผมนะครับผมใบเขามันจะยุบลบลง
ลองสังเกต
มันจะมีความร้อนจากกระถางมากครับผม ก็คือต้องจริงๆต้องมีผ้าสแลนให้เขาแต่ว่านี่ลักษณะผมย่อยกกระถางขึ้นมา ทีนี้แดดของเขาเผาเข้าไปที่รากของเขามันมีความร้อนครับผม จริงอยู่มีความชื้นอยู่ในกระถางแต่ว่าความร้อนมันก็มีความชื้นเหมือนกับการต้มน้ำให้เดือด ผักไปพวกเนี้ยมันจะเร็วครับผมมันก็จะยุบยุบลงไป ครับ โอเคครับ เดี๋ยว ผมจะหาที่วางกระถางก่อนต้นไม้สองต้น มันจะได้ไม่โดนแสงแดดเนาะ แล้ว ผมจะเอาออกแสงแดด ดูแล้วเรามาอัปเดตด้วยกันครับผมขออนุญาต จบคลิปนี้นะครับผมสำหรับคลิปหน้าเดี๋ยวผมมาถ่ายให้ดูอีกครับผมสำหรับ ตัวผักหอมเลยของเราครับผม โอเคครับ